เป็นถุงลมโป่งพอง ถ้าจะฟื้นปอดทำอย่างไรดี สวัสดีค่ะ ดร.วริศราดาวันนะคะ หมอปอวันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับประเด็นการเกิดภาวะถุงลมโป่งพองนะคะ แล้วก็ภาวะนี้นะคะ ก็จะมีผลคล้ายๆกับที่เราติดโควิดนี่แหละนะคะ ถ้าเราเป็นแล้วนะคะ เราอยากจะฟื้นปอดเราจะทำยังไง ก็มีหลักการคล้ายๆกันนะคะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกัน เพื่อจะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ว่าโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ โรคถุงลมโป่งพองเนี่ยเป็นภาวะหนึ่งนะคะที่ทำให้ถุงลมเนี่ยมีการเสียความยืดหยุ่น แล้วก็เปราะแตกง่ายนะคะ แล้วทำให้ถุงลมเนี่ยสูญเสียหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนทำให้ลมเนี่ยที่เข้าปอดน้อยกว่าปกติ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนออกซิเจนก็ลดน้อยลงตามลำดับ โดยปกติออกซิเจนเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนในถุงลม โดยซึมผ่านผนังถุงลม แล้วก็หลอดเลือดเข้าไปในกระแสเลือดนะคะ ในขณะที่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในกระแสเลือดก็จะซึมกลับออกมาในถุงลมนะคะ แล้วก็ผ่อนออกมาเป็นลมหายใจออกของเรานั่นเองนะคะ ลักษณะของถุงลมโป่งพองเป็นอย่างไรนะคะ เป็นโรคที่เกิดจากการระคายเคืองอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เกิดภาวะ อักเสบเรื้อรังในหลอดลม และตัวของหลอดลมเองก็จะมีการสร้างเสมหะออกมามากและเหนียวกว่าปกติ สุดท้ายก็เลยเกิดการตีบตันของหลอดลม สำหรับส่วนของเนื้อปอดนะจะมีการทำลายถุงลมทำให้พื้นที่ผิวของเนื้อปอดที่ใช้แลกเปลี่ยนออกซิเจนเนี่ยลดลงนะคะ ลักษณะอาการของถุงลมโป่งพองนะคะ ก็คือมันจะเป็นต่อเนื่องแล้วก็เรื้อรังมาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่เป็นการสะสมนะคะ สาเหตุของถุงลมโป่งพองก็คือมาจากการสูบบุหรี่นั่นเองนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการสูดเอาสารพิษหรือมลภาวะไอเสียฝุ่นสารเคมีเป็นเวลานานๆนะคะ แล้วก็อาการมี2ลักษณะได้แก่อาการเหนื่อย โดยมักจะเหนื่อยหอบหายใจตื้นหายใจลำบากในเวลาที่ออกแรงหรือทำงานหนัก หรือหากถ้ามีอาการหนักแม้แต่ในขณะพักก็มีอาการเหนื่อยได้ด้วยเช่นกัน จะมีอาการไอมักจะไอเรื้อรัง โดยมักจะไอและมีเสมหะเล็กน้อยในตอนเช้าหลังตื่นนอน นอกจากนี้ในบางรายอาจมีอาการเบื่ออาหารและน้ำหนักลดได้นะคะ ก็เป็นอาการเบื้องต้นของ คนที่เป็นโรคถุงลมโป่งพองนะคะ การวินิจฉัยเนี่ยแพทย์จะทำการตรวจสมรรถภาพทางปอด เครื่องมือที่ใช้ตรวจก็จะมีหลายชนิดได้แก่สไปโรมิเตอร์ เป็นเครื่องมือที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ ซึ่งเป็นการตรวจวัดปริมาตรของอากาศที่หายใจเข้าและหายใจออกจากปอด ก็ทำได้ค่อนข้างง่าย แต่ต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ที่มาตรวจ เนื่องจากอาจจะมีขั้นตอนการสูดลมและการหายใจออกโดยการเป่าอย่างเต็มที่ทางปากนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ผลในเลือดนะคะ โดยเฉพาะผลแก๊สนะคะ เนื่องจากระดับแก๊สในเลือดเนี่ยจะช่วยบอกถึงความผิดปกติในการแลกเปลี่ยนระหว่างออกซิเจน และก็การกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะ ต่อมานะคะ การรักษาก็คือว่าปัจจุบันยังไม่มีการรักษาที่ทำให้ถุงลมโป่งพองเนี่ยหายขาดได้ แต่การใช้ยาจะช่วยให้ผู้ป่วยมีอาการดีขึ้นแล้วก็ปอดถูกทำลายช้าลง การรักษาโดยไม่ใช้ยาคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการออกกำลังกายนะคะ การรักษาที่ไม่ใช้ยาวิธีแรกที่สำคัญมากก็คือการงดการสูบบุหรี่และการใส่หน้ากากปิดปากเพื่อป้องกันมลพิษ การออกกำลังกายเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพทางปอด แล้วก็มีการให้ออกซิเจนในกรณีที่ออกซิเจนในร่างกายต่ำนะคะ อาจจะต้องให้ออกซิเจนในระยะยาวก็ได้นะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นการรักษาเบื้องต้นนะคะ ในกรณีที่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะ ของโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้นง่ายค่ะ ภาวะที่โพรงเยื่อหุ้มปอดเนี่ยมีอากาศ เป็นภาวะที่เป็นอันตรายต่อชีวิต นะคะ รายที่มีอาการรุนแรงจะทำให้การทำงานของปอดเนี่ยถูกทำลายไปบางส่วน หรือถ้าเราฟิล์มดูมันก็จะมีภาพปอดเนี่ยหายไปนะคะ ฟิล์มเอ็กซเรย์ดู ต่อมาการติดเชื้อที่ปอด ทำให้เกิดอาการปอดบวม เกิดถุงลมที่พองตัวผิดปกติ สามารถพองตัวใหญ่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของปอด และเพิ่มโอกาสทำให้ปอดแตกได้นะคะ ต่อมาก็เป็นปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ โรคถุงลมโป่งพองเนี่ยสามารถเพิ่มความดันโลหิตในหลอดเลือดที่ไหลกลับเข้าสู่หัวใจ จึงทำให้มีโอกาสเกิดภาวะหัวใจห้องล่างขวาล้มเหลวได้นะคะ ประมาทไม่ได้นะคะ โรคนี้นะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางสุขภาพเพื่อป้องกันโรคถุงลมโป่งพอง อันดับแรกก็ที่บอกก็คือเลิกสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการอยู่บริเวณที่มีควันพิษ หรือที่มีคนสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงและสวมหน้ากากป้องกันตนเองจากควันและสารพิษที่เป็นอันตราย หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้ปอดเกิดอาการระคายเคือง เช่นฝุ่น ควันพิษ น้ำหอม การล้างเครื่องปรับอากาศให้สะอาดอยู่เสมอก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ต่อมาก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เดี๋ยวเราจะขยายความเรื่องนี้กันนะคะ เพราะเป็นสิ่งจำเป็นที่ช่วยฟื้นฟูปอดได้นะคะ การออกกำลังกายเป็นประจำและการตรวจสุขภาพปอดอย่างสม่ำเสมอ ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้ป้องกันการเกิดภาวะถุงลมโป่งพองนะคะ คราวนี้มาดู10อาหารนะคะที่บำรุงปอดนะคะ และเมื่อกินเป็นประจำแล้วจะส่งผลดีต่อการทำงานของปอดก็ได้แก่ขิงนะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีแล้วก็มีฤทธิ์ร้อนนะคะ ช่วยขับลมแล้วก็ช่วยระบบทางเดินอาหาร ช่วยต้านการอักเสบได้ 2 พริกหวานเป็นแหล่งวิตามินซีที่ดีช่วยต้านอนุมูลอิสระและทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายเนี่ยเป็นปกติ 3 แอปเปิลมีใยอาหารนะคะ มีวิตามินซีและมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยทำให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น ข้อ 4 ฟักทองมีสารอาหารที่ช่วยบำรุงส่งเสริมสุขภาพปอดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแคโรทีนอยด์เบต้าแคโรทีน รูทีน และซีเซนีนนะคะ ต่อมาก็คือขมิ้นชันค่ะ มีสารเคอร์คูมิน ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลักจากงานวิจัยพบว่าการบริโภคเคอร์คูมินนะคะ ในขมิ้นชันเนี่ยจะทำให้การทำงานของปอดเนี่ยดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นมะเขือเทศค่ะ มีสารไลโคปินค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแคโรทีนอยด์ที่ช่วยลดการอักเสบของทางเดินหายใจทำให้ผู้ป่วยที่เป็นหอบหืด หรือช่วยเรื่องการทำงานของปอดในผู้ป่วยที่มีภาวะปอดอุดกั้นเรื้อรังก็เคยกล่าวไปแล้วนะคะ ต่อมาเรื่องธัญพืชเต็มเมล็ดที่ไม่ผ่านการขัดสีหรือสีน้อย เช่นข้าวกล้องข้าวบาเล่ข้าวฟ่างเป็นต้น สารอาหารจากเส้นใยที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามินอ e, ซีลีเนียม แล้วก็กรดไขมันจำเป็นของกลุ่มนี้นะคะ จึงดีต่อสุขภาพปอดค่ะ ต่อมานะคะเป็นน้ำมันมะกอกเพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี และมีสารโพลีฟีนอลวิตามินอ e ที่ช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ อันดับต่อมาคือหอยนางรมค่ะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อสุขภาพปอด ได้แก่สังกะสีซีเลเนียม วิตามินบีและทองแดงนะคะ และสุดท้ายผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มัลติเบอรี่นะคะ ราสเบอรี่ได้หมดนะคะ มีฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นสารแอนโทไซยานิน ซึ่งให้สารที่ต้านอนุมูลอิสระที่มีศักยภาพค่อนข้างสูงในการฟื้นฟูศักยภาพของเลือดและปอดนะคะ อันนี้เป็นภาพสรุปเพื่อให้จำง่ายขึ้นนะคะ เมื่อกี้เรามีขิงพริกหวานแอปเปิลฟักทองนะคะขมิ้นชันมะเขือเทศธัญพืชน้ำมันมะกอกหอยนางรมแล้วก็ตระกูลเบอร์รี่นะคะ แล้วปอดเราก็จะแข็งแรงนะคะ ต่อมานะคะเป็น เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการช่วยให้ปอดแข็งแรงนะคะ อันนี้เป็นศาสตร์ของตำราแพทย์แผนจีนนะคะ ก็จะมีการเน้นเรื่องธาตุและการช่วยฟื้นปอดนะคะ เสริมภูมิ นะคะ กลุ่มอาหารกลุ่มแรกนะคะ ที่เป็นกลุ่มบำรุงปอดก็คือเน้นการกระจายพลัง อาหารกลุ่มนี้จะทำให้ปอดเนี่ยแข็งแรง เสริมภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหืดภูมิแพ้ คนที่มีพลังปอดที่ไม่เพียงพอไม่มีแรงเหนื่อยง่ายรู้สึกอ่อนเพลียเป็นประจำ มีอาการใจสั่นและเป็นหวัดง่าย คนกลุ่มนี้มักจะมีปัญหาด้านอารมณ์ด้วย ดังนั้นจึงต้องเจอสารที่บำรุงปอด สารบำรุงปอดในตำราจีนก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยมีอัลลิซินนะคะ เป็นสารออกฤทธิ์ช่วยลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเกือบทุกชนิด มีแปะเจียนะคะ คือรากของดอกโบตันนะคะ ที่มีสรรพคุณช่วยบำรุงปอดและบำรุงเลือด กระหล่ำดอก ข้าว ข้าวโอ๊ต หัวมันฝรั่ง และกลุ่มปลาเนื้อขาวนะคะ ปลาแฮริ่ง ปลากระพงได้หมดนะคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มกระจายพลังปอดและเสริมพลังปอดให้แข็งแรง ต่อมาบำรุงม้ามค่ะ บำรุงทั้งปอดและม้ามนะคะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เน้นสร้างพลังงาน หมายความว่า กลุ่มอาหารที่สำคัญจะต้องมีการช่วยระบายความร้อนและไล่ความชื้นออกจากม้าม เพราะว่าม้ามเป็นจุดที่สร้างพลังชี่นะคะ ซึ่งจะต้องไปสร้างพลังงานให้ปอดด้วยทำงานสัมพันธ์กัน หลักการก็คือถ้าสร้างพลังงานจากม้ามแล้วก็จะกระจายไปหาปอดนะคะ สร้างพลังงานชีพไปทั่วร่างกาย อาหารกลุ่มนี้เป็นอาหารที่ย่อยง่าย และช่วยเสริมพลังงานให้ร่างกายช่วยกำจัดความอ่อนล้า นะคะ เช่นกลุ่มห้วยซัวนะคะ ปักคีพุทราจีน ลูกเดือย เม็ดบัว เกากี้ บ๊วย มะพร้าว ธัญพืชก็บำรุงม้ามได้ดี เช่นกลุ่มข้าวขาว ข้าวฟ่าง ข้าวโพด ข้าวโอ๊ต เกาลัดนะคะ กระจับ เผือกหอม เผือกหัวเล็ก มันเทศ รากบัว ฟักทอง พริกหวานสีเขียว ถั่วงอกหัวโตนะคะ ที่เพาะจากถั่วเหลืองนะคะ ดอกไม้จีนนะคะ ข้าวโพดอ่อน กุ้ยช่ายขาว ถั่วเหลือง และผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะคะ เช่น เต้าหู้แผ่นสีเหลือง เต้าหู้อ่อน เต้าหู้ทอด เต้าหู้พวง ฟองเต้าหู้ เต้าหู้ยี้ น้ำเต้าหู้ แล้วแม้แต่เต้าหวยก็เป็นตัวที่ช่วยบำรุงพลังของปอดและม้ามนะคะ กลุ่มที่3ค่ะ ก็คือกลุ่มช่วยลดเสลดลดเสมหะในปอด เพราะว่าปกติคนที่มีปัญหาเรื่องปอดเนี่ยมักจะมีเสมหะเยอะ แล้วก็หายใจหอบเหนื่อย แล้วมีโอกาสที่จะตัวบวมน้ำอ้วนง่าย แล้วก็หงุดหงิดง่ายนะคะ ร่างกายเคลื่อนไหวช้าไม่คล่องตัวนะคะ อาหารช่วยลดเสลดและอาการไอได้นะคะ ก็ได้แก่ลูกแพร หัวไชเท้า หอมหัวใหญ่ แห้วมันแก้ว บัวหิมะ กระเทียม เห็ดขิง วอลนัท อัลมอนด์ บรอกโคลี โดยเฉพาะงาขาวซึ่งมีสรรพคุณบำรุงปอดเป็นหลัก ช่วยลดความแห้งของปอดลง ลดอาการไอ แล้วก็ในงาขาวยังมีน้ำมันทำให้ปอดชุ่มชื้นได้ด้วยนะคะ การที่ระบบย่อยไม่สมบูรณ์ก็สามารถสร้างเสลดได้ให้ร่างกายได้นะคะ ดังนั้นจึงต้องมีประกอบไปด้วยขิงหอมหัวใหญ่และกระเทียมเพื่อมีสรรพคุณในการช่วยย่อยช่วยระบายช่วยขับลม ลดอาการคลื่นไส้แก้อาเจียนนะคะ แพทย์แผนปัจจุบันก็หันมาสนใจงานวิจัยเรื่องขิงว่าช่วยลดเสลดลดอาการไอ โดยเฉพาะการไอที่มีเสมหะนะคะ หรือมีเสลดที่เป็นน้ำเยอะๆขิงเนี่ยช่วยได้จริงๆนะคะ ต่อมานะคะ ก็คือกลุ่มลดความร้อนนะคะ กลุ่มลดความร้อนช่วยปอดทำงานได้ดี ซึ่งความร้อนในปอดเรื้อรังเป็นเวลานานๆเนี่ยก็เรียกว่าปอดหยินพร่องนะคะ ปอดจะมีน้ำหล่อเลี้ยงลดน้อยลงทำให้หิวน้ำบ่อย อารมณ์หงุดหงิดง่าย มีอาการใจร้อน กลุ่มอาหารที่ช่วยลดความร้อนในปอดก็เช่นสาหร่ายทะเล ส้มแอปเปิลแพรพีชมะเขือเทศ กล้วยเต้าหู้ ไข่ แล้วก็หอยนางรม บัวหิมะ มหาหงส์นะคะ ผักกาดมหาหงส์ กะหล่ำปี กะหล่ำขาว เต้าหู้ขาว ผักใบเขียว หน่อไม้นะคะ สิ่งที่ควรงดนะคะ อันนี้ก็คงเป็นคำเตือนของทางแพทย์แผนจีนนะคะ ก็จะมีกาแฟเนื้อสัตว์ เนื้อวัว เนื้อไก่ และขิงนะคะ ถ้าจะลดความร้อนนะคะ ก็คือให้งดอาหารกลุ่มนี้ซะก่อนนะคะ เพื่อช่วยไม่ให้ปอดเกิดความร้อน คนจีนจะไม่ให้กินของร้อนนั่นเองนะคะ ที่ หลักการในการบริหารจัดการเรื่องปอดหยินพองนะคะ ก็คือทำยังไงก็ได้อย่าให้เจออาหารที่มีฤทธิ์ร้อน เพื่อเพิ่มความร้อนให้กับปอดนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพสรุปนะคะ ว่า ถ้า เรานะคะอยากทำให้ปอดดีขึ้นเราก็ต้องทำนิสัยใหม่นะคะโดยจะต้องดูแลดังนี้นะคะข้อ1ใส่ใจเรื่องสารพิษรอบตัวให้มากขึ้นข้อ2เลี่ยงควันบุหรี่ข้อ3คือกินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระบ้างข้อ4ออกกำลังกายเป็นประจำข้อ5ล้างมือทุกครั้งที่ต้องสัมผัสกับสิ่งของในพื้นที่สาธารณะข้อ6หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดในช่วงที่มีโรคระบาดนะคะข้อ7ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอและข้อ8รักษาความสะอาดอยู่เสมอนะคะก็อย่าให้บ้านเนี่ยมีฝุ่นมี ควันนะคะมีเขาเรียกว่าสิ่งสกปรกเกาะนะคะมันก็จะช่วยได้แต่ทุกครั้งที่ทำความสะอาดบ้านก็ควรสวมแมสนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่มีการระบาดของโควิดอยู่นะคะการบริหารจัดการเรื่องปอดนะคะในคนที่มีภาวะโรคถุงลมโป่งพองอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะช่วยท่านได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะอาการเหล่านี้นะคะที่กล่าวถึงมาเนี่ยนะคะเป็นอาการของปอด EP ก่อนๆหมอปอก็ได้กล่าวเรื่องปอดอุดกั้นเรื้อรังถุงลมอุดกั้นเรื้อรังนะคะหลอดลมอุดกั้นเรื้อรังแล้วก็มีของถุงลมโป่งพองมาช่วยด้วยเพื่อเสริมศักยภาพแล้วก็ให้แยกอาการของปอดที่เป็นปัญหาให้เข้าใจมากขึ้น นะคะ ก็ฝากติดตามหมอปอที่ Facebook ดร.วริศราดาวัน YouTube ก็ Hug Health and Herb นะคะ Line แอดก็สแกน QR Code ตัวนี้ได้เลยเพื่อเข้ากลุ่ม LINE ของ สมุนไพรพื้นบ้านของจังหวัดชุมพรนะคะของวัดคีรีวงศ์อำเภอหลังสวนนะคะซึ่งพระอาจารย์มหาขวัญชัยท่านก็ได้สอนแล้วก็ให้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรเพื่อสุขภาพซึ่งหมอปอก็เป็นลูกศิษย์ของท่านในสาขาที่13ของวัดคีรีวงศ์นะคะก็อยากให้ทุกท่านได้รู้จัก ว่าสมุนไพรไทยเราดีๆก็มีนวัตกรรมทำอาหารให้เป็นยาได้นะคะแล้วก็ทำอาหารฟื้นฟูปอด ฟอกเลือดแล้วก็ลด สารก่อมะเร็งได้ถ้าเรารู้จักทำรู้จักดูแลตนเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่33นะคะก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกันด้วยเพราะว่าสิ่งที่ทำ สิ่งที่ค้นคว้ามาถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าทางนี้ตั้งใจนะคะว่าจะรวบรวมเนื้อหาเพื่อจะให้ทุกท่านได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ค้นคว้าไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นแนวคิดดีๆที่จะจุดประกายทุกท่านให้หันมาใส่ใจสุขภาพผ่านทางอาหารนะคะแล้วก็การดูแลตนเองอย่างถูกต้องไม่ได้เสียเงินมากค่ะเราทำอยู่แล้วอาหารที่ทานแต่เราทำยังไงให้ห่างไกลโรคนะคะให้รู้เท่าทันเราก็ช่วยตนเองได้ปกป้องคนที่เรารักได้แล้วทำให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ให้หน่อยนะคะถ้าคิดว่าใช่ฝากแชร์ออกไปให้หน่อยเพื่อเป็นสะพานบุญช่วยกันนะคะอีกแรงหนึ่งและหมอก็เห็นความสำคัญของทุกท่านเสมอแล้วเราก็มาพบกันใน EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ